สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ ซี ทู โอ เลค่ะ โอเลนะคะ หรือว่าวิภาวี Bunnag ค่ะ วันนี้ค่ะ โอเลนะคะ จะนำเสนอนะคะ เคล็ดลับดีๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบใจร้อนเลยทีเดียว อ่า สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า คนใจร้อนเนี่ย ถ้าอยากจะหายใจร้อนเนี่ย ต้องทำยังไง ไม่ยากเลยค่ะ โอเลเป็นคน โอเลเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ และอยากจะบอกว่าเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดมากเลยทีเดียว ถ้าเวลาอะไรที่มันช้าๆแล้วก็เริ่มติดขัด แต่โอเลจะมีเคล็ดลับให้ค่ะ สำหรับนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เป็นคนที่ใจร้อนเหมือนโอเลนะคะ โอเลอยากจะบอกเลยค่ะว่า สิ่งที่ทำให้โอเลใจเย็นได้นะคะ ในยามว่างค่ะ ลองฝึกดูนะคะ สำหรับผู้คนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ใจร้อนก็ลองฝึกง่ายๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ ลองหาอะไรนะคะ ลองมาแกะสลักเล่น อ่า อันที่หนึ่งเลยนะคะ ลองหาอะไรที่เป็นผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอทหรือว่าแตงกวานะคะ หรือว่าจะเป็นสบู่ ลองมาแกะสลักดูนะคะ อ่า นอกจากจะทำให้เราใจเย็น ยังฝึกฝีมือทำให้เราดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะ ถ้าสำหรับคุณผู้ชายก็ลองได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อันดับที่สองค่ะ ลองมานั่งนึกดูนะคะ ในเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่เราอารมณ์ร้อนเกินไป ลองมานั่งย้อนนึกดูนะคะว่าทำไมเราต้องอารมณ์ร้อนขนาดนั้นด้วย ถ้าเราเปลี่ยนอารมณ์เป็นคนใจเย็นๆดูบ้าง แล้วลองเปลี่ยนคำพูดให้มันดูมีเหตุผลดูบ้าง เหตุการณ์ต่างๆมันจะเปลี่ยนเป็นยังไง เป็นไงคะ บอกแล้วนะคะว่าแค่นี้นะคะ สองอย่างนี้ง่ายๆแค่นี้ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคนที่อารมณ์ร้อนทำอะไรก็จะเริ่มหงุดหงิด อะไรที่ชักช้าก็จะเริ่มหงุดหงิด วิธีง่ายๆเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ก็เลยอยากจะบอกก่อนนะคะว่าการที่อารมณ์ร้อนมากเกินไปนะคะ บางทีอาจจะทำให้เราคิดหุนหันพลันแล่น อาจจะทำให้เราได้รับข้อเสียตอบแทนเลยทีเดียวค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นคนอารมณ์เย็นแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดจา แค่นี้ง่ายๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ราบรื่นเลยทีเดียว โอเลอยากจะบอกเลยทีเดียวค่ะว่าคนเรานะคะ นิสัยตรงนี้นะคะ เปลี่ยนกันได้เลยทีเดียว วันนี้ค่ะ โอเลก็ต้องขอนะคะ ฝากให้ติดตามในรายการของโอเลนะคะ กับผลงานของโอเลค่ะ ได้นะคะ เข้าไปติชมผลงานหรือว่าติดต่อในผลงานของโอเลได้นะคะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซี ทู โอ อาร์ อี ค่ะ โอเลก็ต้องขอฝากผลงานตรงนี้ แล้วก็ต้องขอฝากสาระและเคล็ดลับน่ารู้ตรงนี้นะคะ เพราะโอเลขอบอกนะคะว่าอารมณ์ร้อนตรงนี้มันเปลี่ยนกันได้เลยจริงๆค่ะ วันนี้โอเลก็ต้องขอฝากที่นี่ละค่ะ แล้วก็ต้องขอลาขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ